แรกก่อน
ซื้อบ่อย
เดี๋ยวมันยังมีอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวคุณจะซีหรอกเดรสให้เดรสมีประมาณ 20-30 ชุดแต่เดี๋ยวเราจะเลิกละเดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นต่อ <laughs> เดี๋ยวเราอีกตัวสุดท้ายเราจะเป็นจัมสูทนะ ตัวที่3เป็นจัมสูทนะ
คนมันเป็นโรค
ตัวที่3เป็นจัมสูทไงจัมสูทเป็นอย่างนี้ เป็นชุดติดกันกางเกงไง
ซื้อไปเรื่อยซื้อนมซื้อได้ซื้ออะไร ดักอะไรอย่างเงี้ย
กินแล้วก็ง่วง
แล้วแต่ว่าเราจะทำเป็นเสื้อแบบไหนนะ
ให้เธอคนเดียวก่อน
ขี้เกียจทำขายาวเพราะเปลืองกระดาษสั้นพอ
นี่นะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน
มีนออกมาแล้วเหรอ เดี๋ยวคุณครูหยิบอินทผลัมให้ แป๊บนึงนะมาเดี๋ยวครูไปหยิบของให้มี
โทรศัพท์
อันนี้พอเราปิดเกรดเสร็จใช่ไหม เรียบร้อยแล้วเราก็มาดูว่าเราจะเอาคอปกเนี่ยลึกแค่ไหน แล้วก็ด้านนี้เราจะป้ายมาถึงไหนเราต้องดูด้วยแต่ส่วนใหญ่เนี่ย ยายลูกชัง ฟังฉัน วันนี้จ๋าไม่มามึงโดนกูด้วยกัน
อ้าวพี่จ๋าไม่มาเหรอนี่
ใช่
มาสาย
จ๋ามาสายอะเดี๋ยวมันโดน
มาเหรอ
ไปทำผมก่อน
ไปทำทรงผมสวยก่อน
ทำสวยก่อน
เกล็ดนี้ลากตรงลงมาเลย อุ้ยสีมันเหมือนกันเกินไปไม่เอา ไม่เห็นความแตกต่าง อ่ะอันนี้ก็ลากก่อนลากตรงลงมาก่อนว่าเราจะเอาเส้นหนึ่ง คราวนี้ตรงเส้นไหนที่เราอยากจะให้ปลายปกไปอยู่แล้วก็กำหนดก่อนว่าเราจะปลายปกไปอยู่ตรงไหน นะแล้วก็กำหนดอาจจะอยู่ใต้อก เหนืออกนิดนึงลงมาจากอกนิดนึงอะไรก็แล้วแต่เนาะจุดนี้วัดออกมา 1.5 จุดนี้วัดออกมา 1.5 นะคะ 1.5 กับ 1.5 ลากเส้นนี้นะคะลงมาเจอกับจุดที่เราอยากได้ เป็นปลายปก อันนี้คือชิ้นหน้านะ คราวนี้เรามาดูที่ชิ้นหลังหน่อยนึง เพราะว่ามันจะต้องควบคู่ไปชิ้นหลังไม่ต้องสร้างเต็มสร้างแค่ซีกเดียว เราก็วัดคอหลังเรานะคะขยายคอหลังเรา ขยายคอหลังเราให้เท่ากับคอหน้าก็คือวัดออก 1.5 วัดลง 0.5 แล้วเราก็โค้งคอหลังแล้วก็วัด สมมุติว่าวัดได้เท่ากับ 9 ซม.อันนี้เราก็ตีขึ้นไป 9 เซน แล้วก็ตีตรงมา 3 เซนตามนี้ 3 เซน อันนี้คอหลัง โค้งวงแขนโค้งวงคอเดี๋ยวคุณจะทำแขนในตัวให้ด้วยนี้
ครูตีตรงนี่ตีตรงเส้นไหล่
โค้งคอ ตีอย่างเงี้ยตีมาตรงๆอันนี้โค้งคอหลัง แล้วเราก็วัดคอหลังว่าได้กี่เซนนะวัดคอหลังว่าได้กี่เซน เราก็ตั้งฉากขึ้นมา อ๋อตัวนี้ครูเปลี่ยนดีกว่าตัวนี้ครูเอาเป็นอย่างนี้ด้วยดีกว่า
อืม
ให้มันดูเยอะๆดิ อ่ะคราวนี้เราวาดรูปคอก่อนว่าเราอยากจะได้ปกปลายมนปลายแหลมปลายแล้วก็ว่ากันไป ลากไปก่อนชอบปกแบบไหนก็วาดก่อนลูก ดูให้มัน balance กับเสื้อด้วยนะนึกออกไหมไม่บางคนแบบวาดไปเรื่อยเปื่อยก็ ให้มันดูแบบว่า สมกันกับปกเราที่เราจะเอาว่าเราจะเอาประมาณไหน นะ อ่ะแล้วก็พับเส้นนี้กดรอยออกมา กดรอยออกมา ตรงนี้วัดมา6 เซน
ไม่แต่เดี๋ยวสักพักมันก็หายไปนะ
6 เซนนะ แล้วก็ตีเส้นนี้ขึ้นมา
ใช่ไหม ใช่ไหมนวลสักพักมันก็หายไปนะ
กดรอยก่อนแล้วก็ติด ตัวนี้ก็อย่าลืมโค้งขนานกับเส้นแนวพับปก ยังไม่เสร็จ สีมันกลืนกันไหม จากนั้นไอ้ตัวนี้ ที่มันเป็นปกเนี่ยต้องตีเข้ามานิดนึงเนี่ยตัวนี้ต้องตีเข้ามา ปกล่างเนี่ยตีเข้ามา ให้ขนานกับเส้นนี้ลากตรงนี้ขนานกันแล้วมันจะเป็นจุดตัดตรงนี้
ถ้ามันไม่มีกลิ่น ไม่ยุ่งหรอก
ส่วนตัวนี้จะโค้งมนก็ได้ ปลายมนก็ได้ ไม่เป็นไร ทำได้ ปลายแหลมก็ได้ ปลายมนก็ได้ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าบางคนที่ไปเห็นเสื้อสูทมันจะโค้งมนแบบนี้ อันนี้เย็บยากกว่าปลายตัดอีก แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบปลายตัดก็โค้งมนไปด้วยเลยก็ได้ อันนี้คือมีปกบนกับปกล่าง เพราะเป็นปก tailor จากนั้นตัดเส้นนี้แทรก 0.5 เส้นนี้อีก 0.5 อ่ะ ต่อไปแยกเกล็ด แยกเกล็ด ตัวนี้เกล็ดอยู่อย่างนี้
มันได้
ลาก
สูตรสองตัว
ตีตรงนี้ยาวลงมาเลย ตีตรง อันนี้อาจจะตีทรง A นิดๆ อันนี้ตีตรงลงมา
ไม่ใช่
ก็จะมีชิ้นหน้า1 แล้วก็ชิ้นหน้า2
แล้วใครใช้มา
แบบนี้ นะ
แล้วทำไม ถูก
อ่ะ ส่วนชิ้นหลังก็ตีตรงนี้ย้ายเกล็ดย้ายเกล็ด ชิ้นหลังย้ายเกล็ด
ก็มีเห็นสองคนนั้นมันทักมาที่หนูว่าคนที่หนูสองคน
ตัว
ตีปลายบานเล็กน้อย ตีเกล็ดแยกลงมา
น้อยก็ใช้กันหมด
ก็พี่เห็นของ
ตรงเอวมีการตัดต่อ
ตกนี่ พวกมันยืมเสื้อพ่อ
ก็วัดไปตามชอบ อาจจะเป็น2เซน 2เซน หรือว่าเอาเป็น 1.5 กับ 1.5 ก็แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่เราเป็นเข็มขัด คราวนี้ก็มาที่ชิ้นหลังด้วย จะได้ต่อเป็นอันเดียวกันน่ารัก สายนี้มาคาดทีหลังได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีผ้าใช่ไหมก็เอามาเย็บต่อได้ นะเป็นแบบนี้
วันนี้เราหา
ด้านหลังถ้าอยากมีการตัดต่อสาบบ่าก็ทำได้นะ สามารถตัดต่อสาบบ่าได้ ให้มันดูมีอะไรเก๋ๆ อันนี้ก็คือตัวที่หนึ่งเสร็จแล้ว
เพราะว่า
ตัวที่สองอันนี้นะ จะเข้ารูปแล้วก็จะแบบว่าเน้นแบบว่าให้เราเห็นว่ามันมีเอวที่คอดกิ่ง
ตัว
เดี๋ยวคุณครูจะสร้างตัวนี้ ตัวนี้สองฝั่งเหมือนกันใช้ครึ่งเดียว
ของ ตัวอะไรวะ ก็ตัว
เขาเหรอ เออต้องไปโรงเรียนนะ
แต่มันอ้วนแต่มันตก
กระโปรงมันจะต้องพอง
ตกใจ
เพราะฉะนั้นตัวกระโปรงจะต้องปรับนิดนึง
ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้
กระโปรงมันจะเกินความจริง วัดความยาวกระโปรงลงมาตามชอบก่อน
ทำไมคะ
แล้วก็ไม้โค้ง โค้งนี้ก็ได้ โค้งให้มันเป็นพองๆแบบนี้เลย แล้วก็โค้งให้ข้างหน้ามันจิ้มลงมาหน่อย ตัวนี้เราจะตัดขึ้นไปแล้วก็แทรกตรงนี้ ประมาณ 12 เซน ตรงนี้ดูนะ ตรงนี้จะใช้ไม้โค้งแบบนี้
ไม่ใช่
ดูนะ ตรงนี้จะไม่เหมือนกับอันอื่นแล้วนะ เพราะว่ามันต้องการให้มันเป็นแบบโค้งป่องๆ ส่วนอันนี้ก็จะโค้งสลับกัน ดูนะ อันนี้ก็โค้งสลับกัน ชิ้นนี้ก็จะป่องมาฝั่งนี้ ไอชิ้นนี้เขาก็ป่องไปฝั่งนี้ ไอ้นี่ก็ป่องมาทางนี้นะ ไอ้นี่ป่องมาทางนี้นะ วางไม้โค้งแบบนี้ ให้มันป่องมา อันนี้ก็วางแบบนี้ ให้มันป่องไป จุดตัดมันก็จะจุดตัดกันตรงนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีความพองกับพอง อันนี้ก็พองนะ คราวนี้ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้าตรงนี้เนาะปรับ หรือถ้าชอบพองมากก็โค้งตรงนี้นะ ต้องเย็บต่อ มันจะพองเป็นเหมือนกับกลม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 น่ารัก ต่อไป ด้านบนทำคอปีน ตัวนี้จะปีนไม่เหมือนปีนที่ครูสอนนะ เราดูก่อนว่าเราจะเอาความห่างคอประมาณไหน อันนี้ขีดขึ้นไปก่อน ขีดเส้นขึ้นไปก่อน ตัวนี้เราต้องดูก่อนว่าเราจะเอาชิดไหม เอาชิดคอเลยไหม หรือห่างออกมาหน่อยนึง แต่ถ้าจะให้สวยก็ห่างมาประมาณ1เซน ตีตั้งขึ้นไป ดูนะ ดูนะ อันนี้ไม่เหมือนที่ครูสอนนะ ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องดูว่าเราจะตั้งขึ้นไปเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 4 เซนถึง6เซน 4 เซนถึง6เซน ได้หมด ตรงนี้ดูนะ ดูการตั้งไม้ของครู ดูไม่ได้เพราะติด โค้งประมาณให้ตรงเนี้ย เนี่ยโค้งประมาณให้ตรงเนี้ยแค่ 1.5 อย่าเยอะไม่สวย
ถ้าเกินมันจะไม่แนบใช่ไหม
เกินมันจะไม่ค่อยแน่มันจะไม่ slope สวย
อืม
มันมากไปไม่สวยแต่งเส้นหน่อย ตรงนี้ โค้งลง ถ้าชอบตั้งเยอะๆอย่าโค้งเยอะโค้งสมมติว่าตีตรงนี้ลงมาตรงนี้ก็ประมาณไม่เกิน2 เซน แล้วก็โค้ง นะ
หมายถึงตีตรงใช่ไหม
ตีตรงก่อนแล้วก็วัดลงมาให้มัน
อ่า
slope
อ่า
ตรงนี้ตั้งไม้เห็นกูไหมเห็นกูตั้งไม้ไหมตั้งให้เป็นเส้นตรงเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็โค้งลง เห็นยัง ตรงนี้เราอยากจะมีเกล็ดเก๋ๆแบบ2ทิศทาง มีตรงปลายนี้หน่อยนึง แล้วก็มีตรงนี้หน่อยนึงดูนะดูนะ ตรงนี้เราปิดไปแล้วใช่ไหมมันจะย่นย่นถูกไหม เราก็ตัดเส้นนี้ลงมากับตัดเส้นนี้ลงมา มันก็จะดีดออก มันก็จะดีดออกและเราก็แบ่งเฉลี่ยให้เท่ากัน เกล็ดที่มันดีดออกนะเราก็แบ่งเฉลี่ยให้มันเท่าๆกัน มันก็จะได้ตรงนี้มากระจุ้งหนึ่งไว้เย็บ ตรงนี้มากระจุ้งหนึ่งไว้เย็บ นะ คราวนี้มาถึงตรงจุดพวกนี้สำคัญมาก เราล่างก่อนว่าเราอยากจะได้ประมาณไหน ตัวนี้ปิดตายไม่เอา แล้วก็ล่างลงมาประมาณนี้ ล่างลงมา อันนี้เป็นรอยตัดต่อนะตรงนี้เป็น แต่ตัวนี้ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยก็จะกลายเป็นหน้าชิ้นที่1หน้าชิ้นที่2หน้าชิ้นที่3
เรียกตังค์
หน้าชิ้นที่4แล้วนี่ก็กระโปรง
เดือนหนึ่งออก
กระโปรงจะมีทั้งหมด1ชิ้นโค้ง
ก็ไป
แล้วก็1ชิ้นโค้ง
รอเงินเดือนออก
เป็นแบบนี้ นะ อ่ะอุ้ยลืมตัวนี้ตัวนี้มันจะวาดแขนให้หน่อยนึงตัวนี้เอาแขนลงมาได้กุกกิกเลยใช้ไม้ตัวนี้เลยนะวางอย่างนี้นะแล้วก็ กดลงมานิดนึงอย่างนี้ประมาณตรงนี้ 5-6 เซน แล้วก็ วางไม้อย่างนี้แล้วก็ตีกลับมาเลย แค่นี้ แบบง่ายๆแบบมีแขนเลยมานิดนึงแต่ใครจะต่อแขนก็ไปต่อแขนนะ ส่วนตัวนี้ไม่เหมือนกัน ตัวนี้แขนจะเป็นแบบนี้ อ่ะ หมายความว่ายังไงหมายความว่าให้เราวัดนี่ก่อนว่าเราต้องการกี่เซน ขีดเส้นแบบนี้ วัดแขนหน้า อ่ะแขนหลังก่อนเอาใหม่เดี๋ยวทำชิ้นหลังก่อนค่อยมาวัดแขนกัน อันนี้ชิ้นหลังก่อน
ก็หลับก็นอนไม่หลับก็นอนคิดว่าโอ้
กระโปรงชิ้นหลังทำเหมือนชิ้นหน้าเลยคือโค้งเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีเกล็ด
โอ้ยปวดฉี่
ไปฉี่ก่อนไหมฮะ
ไป
โค้งเหมือนกันเลยทำเหมือนกับชิ้นหน้าเลยอันนี้ทำเหมือนกับชิ้นหน้าเลยนี่ก็โค้งมา
อืม
อันนี้กระโปรงทำเหมือนกันตัวนี้ให้เอามาทาบ ต้องทาบเท่านั้นนะ
เอาชิ้นหน้ามาทาบ
ต้องทาบไม่ทาบก็คือไม่สวย
อืม
แต่ชิ้นหลังเนี่ยไม่มีอะไรให้ทำเกล็ดกรุบกริบเฉียงเฉียงนะครึ่งเซนครึ่งเซน
แต่นี่ไม่ได้เลย
แต่ต้องเฉียงเฉียงนะเกล็ดยาวประมาณสัก6 เซน แค่น่ารักน่ารักพอไม่ต้องทำอะไรมาก ตัวนี้ถ้าอยากต่อก็ต่อไม่อยากต่อก็ต่อจากข้างหน้า นะก็เรียบๆแบบนี้นี่ก็มีการตัดต่ออันนี้ก็โค้งให้เหมือนชิ้นหน้าหน่อยหนึ่งแค่นั้น เอวนี่ให้เหมือนกันจะได้น่ารัก ก็จะมีหลัง1กับหลัง2ตัวนี้ไม่ต้องย้ายเกล็ดไม่ต้องเปลี่ยนเกล็ดเย็บอย่างนี้แหละนะอ่ะคราวนี้ แขนให้วัดรอบวงแขนหน้ากับวงแขนหลังที่เราจะเอาก็คือตรงจุดนี้ที่มันมาชนเสร็จแล้วเนี่ย ที่แขนมันมาชน ก็จะได้วงแขนหน้ากับวงแขนหลังตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ วงแขนหน้ากับหลัง พอได้วงแขนหน้า แล้วก็วงแขนหลัง เสร็จแล้วตรงนี้ตั้งขึ้นมาตรงนี้สมมุติว่าเอา6 เซนก็ตั้งตรงนี้ขึ้นไป6 เซน อันนี้แบ่งครึ่งไม่ใช่แบ่งครึ่งอันนี้วงแขนหน้าวงแขนหลังเนี่ยนะแล้วเราก็โค้งมาแบบนี้แล้วก็โค้ง ไม่เท่ากันนะวงแขนหลังอาจจะมากกว่าเซนหนึ่งวงแขนหน้าจะเล็กกว่าเซนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ให้มันเป็นวงแขนหน้าแล้วก็วงแขนหลังแบบนี้ แล้วก็นี้วัดขึ้นไปเท่ากับ ปลายไหล่ลงมา6 เซนก็ได้7 เซนก็ได้ตั้งขึ้นไปแล้วก็โค้งปิดโค้งปิดแบบนี้ อันนี้ก็คือแขนง่ายๆเป็นแขนพับสี่เหลี่ยมแบบนี้ อ่ะทำ2ตัวเดี๋ยวมาทำตัวนั้นกัน